สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พบกับคุณครูปุ๊บปั๊บมัทุรดาวัฒนศิลป์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นในส่วนของ อี พี ที่สิบเอ็ด ค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ซึ่งสามารถนำมาใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต มีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนเนื้อหาของวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเด็กๆไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ เกี่ยวกับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ มีทั้งหมดสี่ภาพนะคะ ใครพอจะทราบไหมคะว่าภาพใดในนี้เป็นข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษร จะเป็นภาพที่หนึ่งและภาพที่สี่นะคะ ส่วนภาพที่เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรจะเป็นภาพที่สองและภาพที่สามค่ะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ จะมีการจดบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษร แต่หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรจะไม่มีการจดบันทึกค่ะ เรามาดูตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ในภาพนี้จะเป็นกฎหมายตาสามดวงค่ะ เป็นประมวลกฎหมายในรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ที่ใช้บังคับให้ทุกคนในสังคมปฏิบัติตาม เรายังอยู่ในเรื่องของตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ในภาพนี้เป็นภาพประชุมพงศาวดารค่ะ ฉบับกาญจนาภิเษกเล่มที่สิบเอ็ดนะคะ บันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ในภาพนี้เป็นเบ้าหลอมโลหะค่ะ พบที่บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี เป็นหลักฐานที่แสดงถึงเครื่องมือของคนในอดีต ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือเคยได้ฟังเรื่องราวมาก่อนค่ะ ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ โบราณสถานแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนในอดีต เด็กๆสังเกตสไลด์นี้ดีๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวอย่างในการทำใบงานวันนี้ค่ะ เป็นตารางนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แบ่งเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรยกตัวอย่างเช่น กฎหมายตาสามดวง จดหมายเหตุ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ประชุมพงศาวดาร ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ได้แก่เครื่องปั้นดินเผา บทสัมภาษณ์ของคนในชุมชน ลูกปัดหินสี กองมโหระทึก สรุปประโยชน์เกี่ยวกับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นแผนภาพความคิดค่ะ เรามาดูประโยชน์แรกของหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ทำให้เราทราบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้จากการอ่านและการบันทึก สอง เป็นแหล่งค้นคว้าข้อเท็จจริงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ทำให้เราทราบอารยธรรมที่ไม่มีหลักฐานอย่างอื่นบอกไว้ สอง ทำให้ทราบเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ผ่านการบอกเล่า สาม ทำให้ทราบวิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนในอดีตผ่านสิ่งของเครื่องใช้นั่นเองค่ะ การศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะ ต้องใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาทำให้เราทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้ถูกต้องและชัดเจน ตรงตามความเป็นจริงค่ะ ใบงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์แถบข้อความที่คุณครูกำหนดให้เกี่ยวกับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร จากนั้นนะคะจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กำหนดให้ลงในตาราง เด็กๆไม่ต้องลอกตรงส่วนด้านบนนะคะ พวกกฎหมายตาสามดวงเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยค่ะ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านบนนะคะแปดกรอบข้อความ แต่ว่าให้นักเรียนนะคะ ตีแค่ตารางค่ะ ตารางสีน้ำเงินนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็นสองช่องค่ะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ นำข้อความด้านบนค่ะ ลงมาเติมให้ถูกต้องนะคะ แยกให้ถูกต้องว่าแต่ละข้อความเนี่ย ข้อความใดบ้างที่เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายตาสามดวงค่ะ เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หนึ่งตัวอย่างคือเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ที่เหลืออีก หก ข้อความด้านบนนะคะ ให้เด็กๆนำมาเติมให้ถูกต้อง จากนั้นนะคะ ถ่ายรูปส่งกลับมาในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ค่ะ ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเด็กๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ